บทที่ เก้าสิบ เริ่มงานท่าเรือ โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี มาร์ควิลคนที่เมื่อก่อนเคยติดต่อกับชินสือโอเดินมาทักทายเขาโดยการจับมือแล้วพูดว่า คุณฉินดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้งและยินดีที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณ นี่คือแบบงานดีไซน์และสัญญาคุณลองตรวจดูก่อนครับ ชินสือโอรับกระเป๋าเอกสารมาแล้วโทรเรียกหาเออบักคนหนึ่งดูแบบงานดีไซน์อีกคนดูสัญญาเพื่อจะได้ปิดดีลนี้ได้อย่างรวดเร็ว วิลได้ส่งแบบร่างไปทางอีเมลให้เขาเรียบร้อย ชินสือโอไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไร เขาให้เรคอบิ๊กฟุตชาร์กและคนอื่นไปเช็คราคามาแล้ว ทีมสถาปัตย์ของวิลมีมโนธรรมที่ดี ราคาจึงจับต้องได้ ท่าเรือสองแห่งมีมูลค่ารวม ห้าจุดห้า ล้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีการขยายของท่าเรือถ่วงน้ำหนักจาก ยี่สิบ เมตรเป็น ห้าสิบ เมตร คิดเป็นเงิน หนึ่งจุดแปด ล้าน นี่แค่การขยายถ้าเป็นการสร้างใหม่ไม่มีเงินถึง สาม ล้านก็ทำไม่ได้ ราคาของท่าเรือที่มีเสาเข็มสูง ห้าร้อย เมตร คือราคา สามจุดเจ็ด ล้าน ซึ่งราคานี้ยังสามารถขยับได้จาก สอง ล้านไปจนถึง สี่ ล้าน ชินสือโอเลือกทำฐานโดยใช้เสาเข็มแบบคอนกรีตอัดแรงทั้งหมด ราคาจึงแพงขึ้นมา การขยายท่าเรือแบบนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ใช้แค่หินทรายคอนกรีตและปูนในการสร้างทั้งหมดเป็นเงินดอลลาร์แคนาดากองขึ้นมาทั้งนั้น วิวเน้นอธิบายไปที่ท่าเรือที่มีเสาเข็มสูง คอนกรีตอัดแรงเราจะผสานรวมกันระหว่างเสาเข็มกลมและเสาเข็มสี่เหลี่ยม หนึ่งกลุ่มจะมีหกอันโดยเจาะเรียงจากส่วนที่ตื้นไปหาส่วนที่ลึก เพราะในน้ำทะเลจะมีคลอไรด์และพวกสารกัดกร่อนอยู่ ดังนั้นจึงต้องใช้เสาเข็มที่มีการทาป้องกันสนิม อยู่ในช่วง สิบห้าถึงสิบ ไปจนถึง ห้าสิบถึงสามสิบห้า ที่แตกต่างกันราคาที่ด้านหลังมีมาตรฐานซึ่งเป็นราคาต่อหน่วยต่อเมตร คุณลองคำนวณดูได้ ตามที่คุณต้องการนั้นเพื่อความปลอดภัยพื้นผิวท่าเรือจึงควรมีความปลอดภัยสองชั้น นั่นก็คือการผสมผสานระหว่างชั้นคอนกรีตและชั้นไม้ ชั้นแรกเป็นชั้นไม้สวยงามส่วนชั้นล่างเป็นชั้นคอนกรีตแบบนี้ต่อให้ชั้นไม้เกิดแตกขึ้นมา มันก็จะไม่รั่ว ตามการตรวจสอบทางวิศวกรรมท่าเรือที่มีเสาเข็มสูง ห้าร้อย เมตร หลังจากสร้างเสร็จเรือกลไฟลำใหญ่ขนาด แปดพัน ตันสามารถเทียบจอดได้ เมื่อเทียบกับฟาร์มปลาของคุณผมจึงคิดว่าท่าเรือนี้เพียงพอกับความต้องการแล้ว เรือกลไฟขนาดหมื่นตันเทียบจอดไม่ได้เหรอ ชินสือโอถามอย่างสงสัย วิวอธิบายว่า ถ้าตามทฤษฎีแล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่คุณก็น่าจะทราบดีว่าเรือกลไฟโดยเฉพาะเรือบรรทุกสินค้า หนึ่งหมื่น ตันคือเส้นสันปันน้ำ ซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นท่าเรือของชาวบ้านที่เทียบจอดได้ตามอำเภอใจ ส่วนด้านนั้นคือท่าเรือการค้าที่ต้องได้รับการอนุมัติและตรวจสอบจากรัฐก่อน โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ตามนั้นราคาไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญคือคุณภาพการก่อสร้างจะต้องไม่มีปัญหาอะไร ชินสือโอกล่าว ต่อให้เป็นท่าเรือเสาเข็มสูงที่มีราคาถูกที่สุด แต่ต่อเติมยื่นออกไปในทะเลหนึ่งเมตรอย่างต่ำราคาก็ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แคนาดาซึ่งเป็นราคาตลาด แต่ถ้าเป็นท่าเรือถ่วงน้ำหนักก็เจ๋งไปเลยต่อเติมยื่นออกไปในทะเลไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งเมตรราคาอย่างต่ำก็ ห้าหมื่น ดอลลาร์แคนาดา แต่ถ้ายื่นออกไปเกินหนึ่งร้อยเมตร ราคาจะขยับขึ้นเป็นห้าเท่าถึงสิบเท่าทันที เพราะว่าท่าเรือถ่วงน้ำหนักเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมา แค่ใช้ก้อนหินเพียวๆก็ไม่รู้ต้องใช้จำนวนเท่าไรแล้ว ก่อนหน้านั้นคุยทางโทรศัพท์ชินสือโอได้รับปากทางวาจาเรื่องข้อตกลงนี้ไว้แล้ว ดังนั้นครั้งนี้ตอนที่วิลมาที่เรือบรรทุกสินค้าจึงมีเครื่องมือก่อสร้างเรียบร้อย เออบักตรวจดูสัญญาอย่างละเอียด เขาจริงจังมากสวมแว่นตาข้างๆก็มีโทรศัพท์วางอยู่ตรวจไปพลางโทรหาเพื่อนปรึกษาไปพลาง หนังสือดีไซน์ที่สำคัญกว่าชินสือโอใช้เวลาดูไปแค่ครึ่งชั่วโมง แต่สัญญาที่ธรรมดาฉบับหนึ่งเออบักกลับใช้เวลาไปสองชั่วโมงครึ่ง นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทนายความและนักบัญชีของทางแถบอเมริกาเหนือถึงได้เงินเดือนสูงขนาดนี้ พวกเขาต้องรับผิดชอบให้กับลูกค้าของเขาเอง ตราบใดที่เป็นสัญญาหรือใบค่าใช้จ่ายที่พวกเขาจัดการย่อมไม่มีปัญหาใดๆ รอจนเออบักมั่นใจแล้วว่าไม่มีข้อผิดพลาด ชินสือโอจ่ายเงินค่ามัดจำ หนึ่งจุดห้า ล้านอย่างมีความสุขวิวจึงต้องเตรียมเริ่มงาน ชินสือโอหวังว่าท่าเรือจะสร้างเสร็จได้ไว พอเข้าฤดูใบไม้ร่วงฟาร์มปลาของเขาก็สามารถออกไปตกปลาด้านนอกได้ แล้วตอนนั้นเขาก็จะได้ใช้ท่าเรือนี้ เขามั่นใจมากว่าฟาร์มปลาของเขาจะกลายเป็นฟาร์มปลาที่ใหญ่ที่สุดในน่านน้ำรัฐนิวฟันแลนด์ และตลาดอาหารทะเลทั้งหมดในแคนาดาตะวันตกจะถูกปกครองโดยเขา ปัจจุบันฟาร์มปลามีขนาดใหญ่แล้ว ปูก้ามดาบปูเสฉวนบกเดินเล่นอยู่ท้องทะเล หญ้าปลาไหลสาหร่ายสีน้ำตาลและจำพวกหญ้าทะเลอื่นๆที่ประกอบกันเป็นสายอาหารพื้นฐาน หมึกกระดองและปลาหมึกอาศัยพวกมันเป็นอาหารตอนหลบซ่อน กลุ่มฝูงปลาแฮริ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกแหวกว่ายผ่านพวกสาหร่าย เงาของปลาซาบะมักจะเห็นได้บ่อยๆ สุดท้ายคือปลาคออดฝูงใหญ่พลังโพไซดอนที่ทำหน้าที่อยู่ในสาหร่ายทะเล หลังจากนั้นแทรกตัวเข้าไปในร่างกายของปลาเหล่านี้ ทำให้ปลาเจริญเติบโตรวดเร็วขึ้น เขาเชื่อว่าในเวลาหนึ่งปีในฟาร์มปลาของเขาจะปรากฏปลาคออดยาวหนึ่งเมตร นอกจากนี้ภายหลังยังจะมีกุ้งมังกรเป๋าฮื้อหอยต่างๆปลาทูน่าปลาจานจำพวกนี้เป็นต้นเพิ่มขึ้นมาปลาสายพันธุ์แพงอย่างปลาทูน่าครีบเหลืองปลาทูน่าครีบน้ำเงินก็มีเช่นกันฟาร์มปลาของเขาช่วงนี้ยังดึงดูดฝูงพวกปลาแซลมอนปลาเทราต์จำนวนมากมาด้วยความหลากหลายทางสายพันธุ์ได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว เออบักเก็บเอกสารต่างๆทันใดนั้นชินสือโอพูดขึ้นว่าให้คุณพ่อคุณช่วยผมมาตลอดดูเหมือนว่าผมจะยังไม่เคยให้เงินเดือนคุณเลยซึ่งผมคิดว่าแบบนี้มันไม่ถูกดังนั้นแล้วคุณช่วยบอกค่าตอบแทนหน่อยได้ไหม เออบักยิ้มแล้วพูดว่าฉันเคยสาบานกับคุณปู่ของนายว่าฉันจะช่วยนายอย่างดีตราบใดที่นายขยันทำงานเพื่อสร้างฟาร์มปลาฉันก็อยู่เป็นผู้ช่วยข้างกายของนาย แต่ผมก็ควรจะจ่ายอะไรให้คุณหน่อยชินสือโอยังยืนยัน เออบักถอดเสื้อสูทพับแขนเสื้อขึ้นแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้จอบฉันมาให้ฉันไปที่ไร่ผักและสวนผลไม้เล็กๆทำงานสักพัก พระเจ้าช่วงนี้กระดูกฉันมันขึ้นสนิมหมดแล้ว ต้องทำงานสักหน่อยถึงจะดี ชินซือโอกางแขนแล้วพูดว่าคุณคือเทวดาของผมชัดๆ คือผู้ช่วยของนายไง เออบักพูดพร้อมหัวเราะ ชินซือโอวอดกลั้นหัวเราะไม่ไหวแล้วพูดว่าคุณอยากจะเป็นผู้ช่วยผมจริงๆเหรอ คุณรู้ไหมว่าผู้ช่วยของผมพอถึงตอนเย็นทำอะไรกัน สำหรับคนแก่แล้วนายทำอะไรฉันก็ไม่สนใจหรอก เออบักนิ่งมากเห็นได้ชัดเลยว่าชายชราไม่ได้ล้าสมัยเหมือนรูปลักษณ์ภายนอก อย่างน้อยเขาก็ยังมีหัวใจเด็กหนุ่มที่ตามทันเหตุการณ์เสมอ สิ่งมีชีวิตที่เคยได้รับการปรับปรุงจากพลังงานโพไซดอนจะแข็งแกร่ง ปลูกเพียงไม่กี่วันต้นอ่อนโตขึ้นมากต้นอ่อนเซเลอรี่มีสีขาวและสีเขียวเหมือนหยกเก่า ต้นอ่อนกุยช่ายเขียวต้นอ่อนกระเทียมกลับเจริญเติบโตได้ดีที่สุด แผ่ใบออกไปโดยไม่คำนึงว่าจะเป็นฤดูกาลไหน เออบักเข้าไปดูแล้วตะโกนเรียก มานี่เด็กน้อยแค่ไม่กี่วันทำไมแปลงผักถึงมีแมลงได้ ชินซือโอพอเข้าไปดูจริงด้วยแปลงผักมีปาทังก้าไม่น้อยเลยตัวเล็กๆพวกนี้มาจากหญ้าทั้งนั้น ท่าทางพวกมันก็รู้ว่าต้นอ่อนนุ่มๆมันอร่อยกว่ามาก เออบักดูแลเอาใจใส่สวนผักนี้มาก รีบยื่นมือไปจับปาทังก้าแต่ปาทังก้าพวกนี้ตัวจะค่อนข้างเล็ก จำนวนไม่น้อยที่ยังเป็นแมลงตัวอ่อน กระโดดขึ้นขึ้นลงลงจับอย่างไรก็ไม่หมด อย่างไรก็ตามแมลงเล็กๆพวกนี้หยิ่งยโสที่สุด พวกมันชำนาญในการกัดแทะใบอ่อนต้นอ่อนของกุยช่ายกับกระเทียมยังดี รสชาติค่อนข้างเผ็ดพวกมันจึงไม่กิน มีแต่ต้นอ่อนเซเลอรี่ที่ลำบากหน่อย แล้วยังมีต้นอ่อนแตงกวาถั่วมะเขือที่กำลังงอกออกมาเป็นต้น ชินซือโอไร้หนทางไปเล็กน้อยทันใดนั้นก็นึกถึงไก่เป็นที่อยู่ในเล้า ตอนนี้ในเล้ายังมีเล้าไก่รังหมูจำพวกนั้นทนแดดทนฝนตอนค่ำพวกหมูเป็ดไก่ก็จะมุดเข้าไปในรังของตัวเอง พอสว่างถึงค่อยออกมา หลังจากที่มีคูน้ำพวกหมูเป็ดไก่มีความสุขมากโดยเฉพาะเป็ดลงเล่นน้ำทุกวันนานๆครั้งถึงมีพวกปลาเล็กมาตามลำน้ำเข้ามาในเล้า ไก่กับเป็ดก็จะฆ่าพวกมันทิ้งในทันที ชินซือโอจับพวกไก่ตัวเมียขึ้นมา พวกไก่ตัวผู้ที่ขาโดนล่ามโซ่อยู่ก็ร้องเรียก แค่ไว้กอไม้ยมกชินซือโอมองแล้วยิ่งกระปรี้กระเปร่า เลยลากออกมาด้วยเหมือนจูงหมาเดินเอาผ้าผูกไก่พวกนี้ไว้พาเข้าไปในสวนผัก พอเห็นพวกปลาทังก้าไก่พวกนี้ก็ตื่นเต้นขึ้นมา ในเล้าถึงจะมีปลาแต่นั่นเป็นของโปรดของเป็ดไก่ไม่ค่อยสนใจเท่าไรปลาทังก้าและหนอนผีเสื้อถึงจะเป็นอาหารของพวกมัน เออบักกังวลเล็กน้อยแล้วถามขึ้นว่าพวกมันจะกัดต้นอ่อนเสียหายหมดไหม ชินซือโอมั่นใจมากแล้วพูดว่าตราบใดที่มีแมลงพวกมันก็จะไม่กล้ากัดต้นอ่อนของผัก ไหนพวกเราสองคนก็ยังสามารถคอยสอดส่องพวกมันได้ วันหนึ่งค่าครั้งหนึ่งฉันไม่เชื่อหรอกว่าที่นี่จะมีแมลงได้มากมายขนาดนั้น ชาร์กซีมอนเสตอไรและนิวเซนออกตระเวนทะเลไปหนึ่งรอบ พอกลับมาเห็นข้างหน้าชินสือโอมีไก่อยู่ฝูงหนึ่งเดินในสวนผักก็หัวเราะขึ้นมาแล้วพูดว่าไฮบอสคุณจูงไก่เดินเล่นอยู่เหรอ ชินสือโอก็หัวเราะเช่นกันหลังจากนั้นผ่านไปสองนาทีชาร์กซีมอนเสตอไรและนิวเซนในมือหนึ่งคนจูงไก่ห้าตัวและเริ่มเดินตามออกตระเวนในสวนผัก วิลมีปัญหามาปรึกษาเห็นกลุ่มคนกำลังเดินอยู่ในแปลงผักพร้อมลูกไก่ในมือ ทันใดนั้นก็มึนไปชั่วขณะแล้วถามอย่างสงสัยว่า พวกคุณพวกคุณมีกิจกรรมอะไรทำกันเหรอเพื่อนเพื่อนผมงงไปหมดแล้ว ชินสือโอตอบว่า โอ้พวกเพื่อนผมชอบเดินจูงไก่ได้ยินมาว่าเป็นการฝึกฝนทางจิตใจ ผมเลยมาลองดูผลลัพธ์ก็รู้สึกออกมาดีทีเดียว ใบหน้าของวิวเต็มไปด้วยความงุนงง พูดว่า จริงเหรอ นี่มันแปลกจริงๆ ชินสือโอบอกให้เขามาลองพูดว่า ดีจริงๆนะมาสิผมให้ยืมเล่นสักพัก วิวลังเลเล็กน้อยพยักหน้าแล้วพูดว่า โอเคผมจะลองดูดีเหมือนกันช่วงนี้งานผมก็กดดันมาก ชินสือโอยัดเชือกผ้าให้กับวิวหลังจากนั้นก็รีบพาหูจือและเป้าจือตรงไปที่ชายหาดเพื่ออาบแดดเลย